วันนี้เราจะไปน้ำตกกันนะคะต้องเดินไกลไหมคะอัลฟาอัลฟา yes we have to adventure today Papa don't know how far we have to walk yeah we lost in the forest we can't miss nothing we can't m i s ป๊าป้าบอกว่าเดี๋ยวเราจะลงในป่า แล้วเราก็จะกินมัสมัสลูเราจะต้องกินเห็ดเหรอคะพี่เซนดี้เาจะพาเรากินเห็ดทางที่เราจะไปกัแบบเด็กๆันนี้เส้นทางจะเป็นแบบนี้เดินง่ายคะ่ะแต่ว่าเดินไกลคาดว่าเราจะถึงน้ำตกหรือเปล่าแเรารอคอยลุ้นกันนะคะรีวิวอะไรทุดเดย์ยูทิ้ง

เราจะตมามน้ำทานไป เด็กอยากลงไปเล่นน้ำนะคะเราจะลงแวะไปเล่นน้ำก่อนโอ้าหสวยมากเลยไม่ชอบ Nói nước dân đi ha Nắm dân mà Dân Ê Hø, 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 he. Please. จะเดินถึงหรือเปล่าถึงโอเคเบรกเหรอคะพี่ชั้นดีเบรกเหรอคะวิ่งเยอะเหรอคะใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วนี่คือห้องชั้นต้นที่มีสิ่งของ

i pasa บันไดนี้เป็นทางขึ้นไปปราสาทเด็แต่ว่าวันนี้เราไม่ขึ้นนะคะเพราะว่าขึ้นยากกับเด็กๆนะคะเราจะดูเฉพาะน้ำตกนี่ร้อนใช่ป

็หัวพี่มาดีเลยลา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 ไอ anywhere ฝนตกหิมะตกแล้วก็แดดออก What are you doing here? What? What are you doing here? Waiting for someone who take too much photo. <laughs> <laughs> no, no, I'm just take a little photo. Come on, my dear. ทำไมล้างรถให้ป๊ะป๊าหรอป๊ะปะ๊าเดี๋ยวเดินเติมเครื่อคลีนอยู่ค่ะไอ้สกรปรกเสื้อสกรปรกพอแล้ว